5 ประตูสวยๆ มาฝาก 1 คันนะครับ กับ Nissan Pulsar เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ตัวท็อปปี 2013 นะครับ รถคันนี้สวยๆ นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ แม็กสวยๆ ขอบ 18 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ กว้างนั่งสบาย ออปชั่นพอมีนะครับ คันนี้ Push Start นะครับ ระบบกุญแจเป็นระบบ keyless สัมผัสเปิดปิดประตูนะครับ มีแอร์หลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับ กับ Nissan Pulsar ปี 2013 รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ จัดส่งทั่วไทย 169,000 บาทนะครับ เครดิตดีผ่อนได้ครับ 3,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี รถสวยมากๆนะครับ แม็กสวยๆนะครับ ขอบ 18 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว ขับได้ทั่วไทย ชุดแต่งครบ สีสันเงาฉ่ำนะครับ เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ ใครกำลังหา Pulsar นะครับ มาแล้วครับ Nissan Pulsar ปี 2013 ภายในสวยเบาะดำนะครับ นี่เลยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็เป็น Push Start นะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับคันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ กว้างนั่งสบายอะไรก็นิสสันเป็นค่ายตลาดครับ หาได้สบายใจ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้ใช้งานนี่มีแอร์หลังนะครับ แถวหลังเย็นสบายแน่นอนนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบค่ายนิสสันนะครับ 5 ประตูใหญ่นะครับสำหรับรุ่นนี้นั่งสบายแน่นอน สีสันสวยงามครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สภาพสวยๆ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำคันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ ประวัติแจ้งมาไม่เคยชน แม็กขอบ 18 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับ ไมล์แท้ 120,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ จะสดจะผ่อนโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ มาดูรถทดลองขับมินบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ก็ขอเป็นเครดิตครับ จะส่งให้ท่านได้ถึงบ้านแน่นอน รถสวยครบจบแน่นอนนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ รีวิวใน YouTube ก็มีนะครับ ลองพิมพ์คำว่ารีวิว Nissan Pulsar นะครับ รับรองมีคนรีวิวให้ท่าน แบบชนิดแบบละเอียดยิบๆเลยนะครับสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อคัดรถสวยๆมาขายนะครับ เหมาะสำหรับใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ด ไปเจอน้ำท่วมอัดต่อพลิกคว่ำมา เราคัดมาก่อนท่านแล้วนะครับ รับประกันให้เลยครับ คันนี้ไม่เคยชน ชุดแต่งครบ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ เอกสารก็ครบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกการไลค์การแชร์นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่เลย มีคนถามหาอยู่นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าใครถาม ลืมบันทึกเบอร์ไว้นะครับ ขอให้ท่านได้มาเจอทีเถอะ คันนี้สวยจริงครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Nissan Pulsar เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ ปี 2013 ครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ